การที่คุณออกห่างจากความสัมพันธ์นี้ ออกห่างจากเขาเนี่ย มันทำให้เขาคิดได้ไหมว่าเขาจะเสียคุณไปจริงๆแล้ว คลิปนี้เป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะ เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ถ้าตรงไปฟังกันต่อ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะโอ้ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดใจกันเหมือนกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยได้โฟกัส กันสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินของตัวเองซะมากกว่านะคะ แล้วก็เกิดความอึดอัดใจค่ะ เกิดความไม่สบายใจในความสัมพันธ์ บางคนบางคู่นะคะ อาจจะมี choice มีตัวเลือกอื่นๆ เข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มเติม หรือบางคนอาจจะไม่ได้หมายถึงเป็น choice ก็ได้ แต่อาจจะหมายถึงการติดเพื่อนติดดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนทำให้ความสัมพันธ์มันมันติดขัดอะ มันไปต่อไม่ได้ จริงๆคุณเองก็คิดเยอะเหมือนกันนะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณก็คิดแล้วคิดอีกแล้วว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้จริงๆไหม มันจะโอเคไหม แล้วมันมีปัญหาหลายอย่างเข้ามา แล้วมันมันยังแก้ไขอะไรไม่ได้เลยอะ มันยังมืดแปดด้านอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วการที่คุณเนี่ยเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ หรือว่าพยายามออกห่างจากเขาเนี่ย มันทำให้เขาคิดได้บ้างไหมว่าเขากำลังจะเสียคุณไป มันทำให้เขาคิดได้บ้างไหมคะ ทำให้เขาคิดได้บ้างไหม จริงๆมันทำให้เขาคิดนะ อืม ถามว่าทำให้เขาคิดได้ไหม อืม เราว่าเขาคิด เราว่าเขาคิด เขารับรู้ทั้งหมดว่าการที่คุณกำลังพยายามออกห่างจากเขาเนี่ย มันหมายถึงการที่คุณจะออกจากความสัมพันธ์นี้จริงๆ แล้วมันทำให้เขาอะรู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไปจริงๆแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันทำให้เขาตระหนักรู้เหมือนกันว่าเขาอาจจะไม่ได้ มีคุณอยู่ในชีวิตอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วเขาจะ take action อะไรต่อคะกับความสัมพันธ์ จะ take action ไหม อืม ก็อาจจะพยายามอยู่นะ ไพ่ที่ขึ้นมาก็มีการพยายามจะยื้อค่ะ มีการพยายามที่จะ เอ่อ อาจจะไม่ได้ยื้อแบบโอ้โหอ้อนวอนขนาดนั้น แต่ไพ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกว่าเขาก็จะพยายามตามสไตล์เขา ถ้าเขาเป็นคนที่ แบบนิ่งๆเงียบๆ เขาก็จะแบบว่าเออเนี่ยแบบใช้เหตุผลนะในการพูดคุยไม่อยากให้คุณแบบเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ถามว่าจะพยายามยื้อไหม เขาจะพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดของเขานะคะ บางครั้งเนี่ยความพยายามที่มันเต็มที่ที่สุดแล้วอะ มันสุดแล้วอะ คุณอาจจะรู้สึกว่า ฮะ นี่สุดแล้วเหรอ อันนี้คือพยายามแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้ คืออาจจะมองไม่เห็นความพยายามของเขาซะด้วยซ้ำอะนะคะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากเสียคุณไปนะ อื ยังอยากได้มีชีวิตหรือว่ายังอยากใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณเออแน่นอนแล้วแหละว่าเขาไม่ได้อยากเสียคุณไปจริงๆ เขาก็จะพยายามรักษาหรือว่าพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมาดีให้เร็วที่สุด หรือว่าพยายามที่จะรักษาคุณไว้ให้นานที่สุดค่ะ